เอาละครับ วันนี้ผมจะมาต่อ ชุดอุปกรณ์ไฟสปอตไลท์นะครับ ขนาด 40 วัตต์ นะครับ เป็นสปอตไลท์สีขาว แต่ว่ามันเป็น แบบฝาครอบ เป็นฝาครอบสีเหลือง จะมาต่อใส่รถ XMAX คันนี้ <coughs> นะครับ ก็เดี๋ยว อุปกรณ์ก็มีพวก ชุด รีเลย์ สวิตช์ on off เป็นแบบน่าจะเป็นแบบไฟบอกสถานะได้ด้วยนะครับ แล้วก็ประกับ cast bar ขนาด 1 นิ้ว นะครับ แล้วก็ อันนี้จะเป็นเอาไว้คีบ แบตเตอรี่บวกลบ ส่วนอันนี้เอาไว้ ต่อพ่วงกับชุด อุปกรณ์ไฟกุญแจไฟหน้าไฟท้าย นี่ตัวแท็บ ตัวกัดสายไฟ นะครับ ก็อุปกรณ์ครบไม่น่าจะต่อยุ่งยากอะไร เอาละครับ เดี๋ยวผมลงมือต่อ เดี๋ยวจะรีวิวความสว่างให้ดู เอาละครับ ตอนนี้ผมได้ทำการต่อระบบไฟสปอตไลท์เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ test ตอนนี้ ตำแหน่งสวิตช์กุญแจผมมันอยู่ในตำแหน่งปิดนะครับ ถ้าเรากดเปิดไฟเนี่ย ไฟมันจะไม่ติด เพราะผมต่อไฟสวิตช์เข้ากับที่จุดบุหรี่หรือที่ชาร์จ USB นะครับ เราต้องทำการเปิดสวิตช์กุญแจก่อน ตอนนี้เราเปิด สวิตช์กุญแจ ปิดมาตำแหน่งหนึ่ง <coughs> ตอนนี้เปิดตำแหน่ง on อยู่นะครับ สวิตช์ เปิด ตอนนี้ไฟติดแล้ว กดปิด เปิดอีกทีน่าจะเป็นไฟกระพริบ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ นี่เป็นไฟกระพริบ นี่กระพริบ ทีละข้าง เนี่ยครับ นี่ก็ เสร็จเรียบร้อย ที่เหลือเดี๋ยวก็ประกอบชุดสีรถ แล้วก็จัด สายไฟรีเลย์พวกนี้เก็บเข้าไปในหน้ากาก นะฮะ ก็ ถ้าเราปิดตอนนี้ไฟสปอตไลท์ผมติดอยู่นะครับ ถ้าเราปิดกุญแจ เราไม่ต้องปิดสวิตช์ที่ตรงนั้นมันก็ดับนะครับ ดับ เปิด นี่ครับ ผมใช้สปอตไลท์ยี่ห้อนี้นะครับ เนี่ยครับ ใช้ยี่ห้อนี้ 40 วัตต์ เดี๋ยวผมประกอบรถชุดสีให้เสร็จแล้วเดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวจะลอง ตั้งไฟดู นะครับแล้วก็จะดูความสว่างของมันด้วย โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ต่อระบบไฟเสร็จแล้วแล้วก็จัดเก็บสายไฟเก็บเข้าไปในหน้ากากเรียบร้อยละตอนนี้ก็ 6 โมงเย็นละ เดี๋ยวรอให้ฟ้ามืดกว่านี้เดี๋ยวจะออกไปตั้ง ไฟสปอตไลท์ให้มันสูงต่ำให้มันเท่ากันเอาแบบว่าไม่ตั้งแยงตา รถคนอื่น นะฮะก็ทำเสร็จแล้วต่อไม่ยากครับง่ายๆถ้าใครต่อไม่เป็นหรืออะไรก็โทรปรึกษาผมได้หรือทักข้อความมาก็ได้ หรือมาให้ผมต่อให้ก็ได้ผมไม่คิดเงินนะครับต่อให้ฟรี ก็ ปัญหาของผมตอนนี้ก็คือ ไม่มีบาร์ที่จะใส่ สวิตช์ตัวนี้ เดี๋ยวค่อยหาซื้อ ตอนนี้ก็ เปิดสวิตช์กุญแจเปิด on เฉยๆนะครับ ก็กด มีไฟบอกตำแหน่งสถานะด้วย ก็ ไฟติดไปดูได้ เนี่ยฮะ ลองทำไฟกระพริบดู นี่ step 2ก็คือไฟ กระพริบ ดู step 3เหมือน step 3ไฟไม่ออก อ๋อนี่มาแล้ว step 3ฮะ สวยครับสวยผมชอบเลย เดี๋ยวต้องรีบจัดการกับสวิตช์นี้ผมจะปล่อยให้มันลอยไว้อย่างนี้ไม่ได้ ครับ ก็ โอเคเดี๋ยวรอคืนนี้ครับเดี๋ยวตั้งไฟให้ดู ว่ามันจะ ฟุ้ง ฟิ้งขนาดไหน ครับตอนนี้ผมได้ทำการ ตั้งระดับความสูงต่ำของไฟสปอตไลท์แล้วนะครับ เดี๋ยวมาลองดูความสว่างกันนะครับ อันนี้ผมเปิดตำแหน่ง ออนไว้แล้วนะครับอันนี้ผมก็เปิด กุญแจตำแหน่งออนปุ๊บ ไฟก็จะติดเงี้ยครับ ก็ถือว่าสว่างมากเลยนะครับ แต่ว่าผมกดหน้าโคมลงต่ำลงไป เพราะว่า กลัวไฟมันจะไปแยงตาเพื่อนร่วมทาง อันนี้ปิดกุญแจ มันก็ดับ เดี๋ยวให้รถไปก่อนนะครับ เปิดตำแหน่งออนปึ๊บ ดูทางหน้ารถ สว่างมากครับ สาดไฟกระพริบ อันนี้กระพริบต่อข้าง น่าเสียดายที่ผมไม่มีบาร์จับ สวิตช์เปิดปิดของมัน จะต้องหาซื้อใส่ละ ปล่อยลอยไว้อย่างนี้ก่อน ดูอีกทีนะฮะ เปิด ปึ๊บ นะครับ เปิดกุญแจอีกรอบ เนี่ยครับ สว่างเลยทีเดียวก็ ลองดูครับ ลองดู